สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านเนาะนะครับ ตอนนี้ก็สายแล้วเนาะ พวกเราสามสหายนะ นัดเจอกันอยู่ที่บ้านน้องป้อนนะฮะ ตอนนี้ก็รอในโพธินะฮะ FC เนาะ ก็กำลังเดินทางมานะครับ นะ วันนี้พวกเรานะ จะเดินทางไปที่บ้านจำปาดงนะ บ้านห้วยน้ำเที่ยงนะฮะ เพื่อที่จะไปยกเลิก Wi-Fi นะฮะ FC ก็ขอขอบคุณนะ พี่น้องที่อยู่ทางบ้าน FC ทุกท่าน ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านทุกคนนะ ที่คอมเมนต์มานะ เป็นห่วงเราอย่างนั้นอย่างนี้นะครับนะ ขอบคุณมากนะครับ ผมสัญญาจะไม่ทำให้พี่น้องทุกท่านผิดหวังในตัวผมนะครับ เพราะว่าผมพูดคำไหนคำนั้นนะครับ FC นะ ผมเป็นลูกผู้ชายพอนะครับนะ ก็ผมเข้าไปเนาะ FC นะ ก็ไม่เข้าไปถ่ายตรงนั้นนะฮะ ก็เคารพการตัดสินใจของเขานะครับเนาะ ก็ไม่ไปถ่ายนะครับ เราจะเข้าไปทำธุระของเราให้เสร็จนะ ทำธุระตรงนั้นเสร็จปุ๊บนะ เราก็จะเดินหน้านะฮะ FC นะ เดินหน้าทำความดีนะ เดินหน้าช่วยเหลือสังคมนะ ตามที่พวกเราแจ้งไว้นะครับนะ เราพูดนะ เราไม่เคยกลับคำนะครับ FC ทุกท่านนะ ก็จุดประสงค์ของเราที่หลักๆเนาะ จะไปช่วยนะ จะไปช่วยพี่น้องที่ตกทุกข์ได้ยากนะฮะ ช่วยเหลือสังคมนะครับผม เพราะว่าพี่น้อง FC ก็ให้เรามาเยอะแล้วนะ เราก็จะออกมาตอบแทนนะ ตอบแทนนะ <coughs> นะครับ นี่ก็ขอให้พี่น้องเชื่อมั่นนะฮะ เชื่อมั่นในตัวผมนะครับ พวกเราทีมสี่สหายสายฮานะครับ จะไม่ลืมพระคุณนะ พี่น้องทุกท่านที่อยู่ทางบ้าน ที่คอยให้กำลังใจพวกเราเสมอมานะ นี่นะ แต่ก็นะ มันยังไงล่ะ มันห้ามความคิดไม่ได้นะฮะ เพราะว่าคนมันเคยอยู่ด้วยกันนะครับ เราก็จะมีแต่สิ่งดีๆ นะครับ เหลือไว้แค่ความทรงจำนะครับ เราจะมีแต่สิ่งดีๆ ให้กันนะครับ เราจะไม่พูดร้ายใส่กันนะครับ ไม่ว่าวันนี้หรือวันข้างหน้านะครับ เราจะเจออะไรนะฮะ เราก็ต้องผ่านมันไปให้ได้นะครับ นะ ก็เมื่อสักครู่นะ คุณพ่อก็โทรมาย้ำนะฮะ กลัวพวกเราเข้าไปถ่ายตรงนั้นถ่ายตรงนี้นะฮะ ผมก็เลยบอกว่ามันคนละเรื่องนะฮะ เราไปทำหน้าที่ของเรา ทำตามจุดประสงค์ของเรานะครับ นะ ก็ <coughs> ก็รอนายโพธิเนาะมานะ เดี๋ยวเสร็จธุระเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะมาเก็บของเดินทางกลับบ้านนะครับ พรุ่งนี้นะก็จะเดินทางไปที่ศาลมุกดาหารนะ เพื่อที่จะไปเอาใบรับรองคดีนะครับ แล้วก็จะไปสอบถามนะ สอบถามรายละเอียดนะ กับผู้ใหญ่บ้านหรือกรมการปกครองนะฮะ ส่วนพื้นที่ต่างๆ เนาะนะครับ แล้วก็สอบถามนะ ในแต่ละหมู่บ้านนะ อันนี้เราไม่เน้นเนาะว่าจะมีแค่บ้านกกตูมนะครับ เราจะออกไปสอบถามในแต่ละหมู่บ้านนะครับ สอบถามผู้หลักผู้ใหญ่นะ สอบถามผู้ใหญ่บ้านนะ ก็สอบถามข้อมูลเนาะ แล้วก็จะออกไปสำรวจนะฮะ บ้านที่ยากไร้จริงๆ นะครับ จุดประสงค์ของเราคือช่วยผู้ยากไร้ครับ FC นะ แล้วก็เดี๋ยวไปสอบถามเสร็จนะ ก็จะมาสรุปนะ สรุปให้พี่น้อง FC ทางบ้านนะ แล้วก็ให้พี่น้องแสดงความคิดเห็นนะ ว่าตรงนี้ตรงนี้ที่เราออกไปสำรวจนะครับ มันเป็นยังไงนะครับ ถ้าพี่น้อง FC เห็นด้วยนะ เราก็จะเริ่มนะ เริ่มลุยทำงาน เอา ล่าสุดมาแล้วนะฮะ ในโพธิ เฮ้ย วิ่งเลย โอ้ มาแล้ว มาแล้วนะครับ นะ นี่นะฮะ โอ้ มาถึงถามปลาเลยนะฮะ <laughs> นี่ มาแล้วนะครับเนาะ ในโพธินะครับ ก็ขอบคุณเนาะทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ นะ ก็ไม่ต้องกลัวว่าพวกเราจะไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครอีกนะฮะ นะ มันก็โตๆ กันแล้วนะครับ ต้องรู้จักแยกแยะอะไรต่างๆ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ FC นะ ขอให้พี่น้องเชื่อมั่นนะในตัวของผมนะครับ ผมจะไม่ทำให้ทุกท่านที่คอยติดตามผมผิดหวังในตัวผมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ